ผลิตภัณฑ์กรุงเทพมหานคร Bangkok Brand และการจำหน่ายอาหารอร่อยชวนชิม และของดีกรุงเทพมหานคร สาธิตผลิตภัณฑ์กรุงเทพมหานคร Bangkok Brand 10-12 พฤษภาคม 2567 ณ ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์แล้วพบกัน
เป็นทางการอีกครั้งครับ โครงการนี้ดำเนินการจัดนะฮะโดยสำนักพัฒนาสังคมกรุงเทพมหานครครับ
ค่ะสำหรับงานครั้งนี้นะคะเราจัดขึ้นเพื่อแสดงสินค้านะคะแล้วก็จัดจำหน่ายค่ะสินค้าชุมชนผลิตภัณฑ์ที่ได้รับตราสัญลักษณ์จากทางกรุงเทพมหานครนะคะหรือที่เรียกกันว่า Bangkok Brand นั่นเองค่ะนอกจากจะมีสินค้าแล้วยังมีร้านอาหารอร่อยๆที่อยากจะเชิญชวนทุกท่านให้ได้ลองลิ้มชิมรสกันด้วยนะคะนอกดีราคาถูกแล้วก็จับต้องได้ด้วยนะคะโดยงานนี้ค่ะถือเป็นการส่งเสริมภาพลักษณ์ในการท่องเที่ยวที่ดีให้กับทางกรุงเทพมหานครอีกทางหนึ่งด้วยค่ะ
ฮะ ยอดเยี่ยมเลยทีเดียวครับอาจกล่าวได้ว่า
ก็เป็นแค่ส่วนหนึ่งนะคะจริงๆในนี้เนี่ยยังมีผลิตภัณฑ์ที่หลากหลายมากๆเลยนะคะมาจัดแสดงให้เราได้จับจองจับจ่ายกันด้วยนะคะไปต่อกันเลยดีกว่าค่ะพี่สอง
ครับ ครับ ครับ
ไม่ได้ให้กับชุมชนนั่นเองค่ะสวยงามมากๆ
โอ้สวยมีเรียกว่าแอบไปลองใช้ผู้ใหญ่ทุกท่านครับผู้ใหญ่ทุกท่านครับแขกผู้มีเกียรติครับผมตัวนี้นะฮะ
อันนี้นะคะมาจากยูคานิกนะคะเขตจอมทองอีนั่นเองค่ะสินค้าที่เห็นอยู่นี้นะคะต้องบอกเลยว่าได้รับคัดเลือกนะคะให้เข้าร่วมงานสงกรานต์เพื่อแสดงสินค้าที่ฟินแลนด์ในช่วงเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมา
ว้าว
จากร้านเทวดาใจดีเขตบางกอกน้อยนั่นเองค่ะพี่สอง
ครับร้านนี้ต้องบอกสินค้านะฮะแสดงอัตลักษณ์ของความเป็นไทยด้วยการใช้สมุนไพรนะฮะผ่าน
ในนามของผู้จัดการตลาดผลิตภัณฑ์กรุงเทพมหานคร ขอขอบคุณท่านผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครเป็นอย่างสูง ที่ได้ให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิดงานในครั้งนี้ สำนักพัฒนาสังคมได้ดำเนินการ จัดงานตลาดผลิตภัณฑ์กรุงเทพมหานครระหว่างวันที่ 10 พฤษภาคม ถึงวันที่ 12 พฤษภาคม 2567 โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อส่งเสริมให้ผู้ผลิตผู้ประกอบการผลิตภัณฑ์ชุมชนกรุงเทพมหานคร ได้มีสถานที่จำหน่ายและแสดงสินค้า มีรายได้เพิ่มมากขึ้น เกิดเงินทุนหมุนเวียนกระตุ้นเศรษฐกิจ และเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ผลิตภัณฑ์ให้เป็นที่รู้จักและยอมรับของประชาชนทั่วไป เป็นไปตามนโยบายของผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครด้านเศรษฐกิจเมือง สำหรับกิจกรรมในงานในวันนี้ ประกอบด้วย 1. การจำหน่ายผลิตภัณฑ์ชุมชนกรุงเทพมหานคร และการจำหน่ายอาหารอร่อยชวนชิม และของดีกรุงเทพมหานครจำนวน 150 ล้าน การกรุงเทพมหานคร 4. กิจกรรมการแสดงและกิจกรรมต่างๆที่เกิดขึ้นบนเวที การจัดงานในครั้งนี้ได้รับการสนับสนุนเป็นอย่างดีจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง อาทิสำนักงานเขตพื้นที่ และความร่วมมือของผู้ประกอบการที่มาร่วมจำหน่ายสินค้า
ชัยนันท์นะครับท่านรองผู้ว่าท่านผู้อำนวยการเขตท่านผู้บริหารแล้วก็พี่น้องประชาชนก็ต้องขอบคุณมากๆนะครับที่พวกเรามาร่วมงานจริงแล้ว เรื่องเศรษฐกิจเป็นเรื่องสำคัญของเมืองนะเพราะว่าจริงแล้วหัวใจที่จะขับเคลื่อนเมืองคือเศรษฐกิจ และจริงแล้วที่เราอยากให้มีคืออยากจะให้ ชุมชนต่างๆเนี่ยที่มีผลิตภัณฑ์เนี่ยสามารถมีพื้นที่ในการขายหาตลาดได้และหน้าที่ในกรุงเทพมหานครเนี่ยก็ต้องช่วยกันพัฒนาสินค้าให้ได้คุณภาพ แล้วก็ช่วยกันหาช่องทางในการขายคงไม่ใช่แค่เป็นช่องทางอนาล็อกแต่อาจจะต้องมีช่องทางที่เป็นดิจิทัลเป็นแพลตฟอร์มต่างๆเพราะสุดท้ายแล้วอนาคตเนี่ยผมเชื่อว่าการ ออกไปหางานเนี่ยจะน้อยลงคือเด็กรุ่นใหม่จบมาที่ไปหางานเนี่ยน้อยลงเด็กรุ่นใหม่ต้องสร้างงานเองต้องสร้างอาชีพเองต้องสร้างผลิตภัณฑ์เองกทมเองเราคงไม่ได้เก่งในแง่สร้างผลิตภัณฑ์แต่เราสามารถอำนวยความสะดวกให้พี่น้องในกรุงเทพมหานครที่มีผลิตภัณฑ์เนี่ยสามารถหาตลาดที่ขายได้ก็เป็นตัวอย่างของงานต้องจัดให้เยอะขึ้นจัดในหลายรูปแบบแล้วพยายามให้เข้าถึงตลาดให้มากที่สุดนะครับก็ถือว่าเป็นเวลาสมควรแล้วครับผมก็ขออนุญาตเปิดงานตลาดผลิตภัณฑ์กรุงเทพมหานครณ บัดนี้นะครับขอให้งานประสบความสำเร็จตามที่ตั้งใจไว้ทุกประการครับขอบคุณครับ
ต้องขอขอบพระคุณนะครับผู้ว่าราชการกรุงเทพ
มหานครอย่างเป็นทางการนับถอยหลัง 5 4 3 2 1
เอาละครับ และนี่คือพิธีเปิดโครงการครับ ตลาดผลิตภัณฑ์กรุงเทพมหานครนะครับ
เดี๋ยวขอเชิญทุกท่านอยู่บนเวทีเพื่อถ่ายรูปร่วมกันก่อนนะคะ โด เรียบร้อยไหมคะ เดี๋ยวจะมีอีกเซตหนึ่งนะคะรบกวน ได้ไหมคะ เดี๋ยวรูปสุดท้ายจะมีน้องๆนางรำนะคะยืนอยู่ เดี๋ยวหลังจากนี้นะคะชาติบอกไว้นะคะว่าทางกรุงเทพมหานครเนี่ยไม่สามารถที่จะมี Product ได้ ก็ต้องรบกวนทุกท่านนี่แหละที่ผลิต Product ขึ้นมาและทาง กรุงเทพมหานครเองเนี่ยก็จะจัดสถานที่ในการ support เกิดขึ้นนั่นเองค่ะ ค่ะขอบพระคุณมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวเรียนเชิญท่านผู้ว่านะคะ เยี่ยมชมบูธภายในงานกันก่อนเนาะวันนี้มีของกินนะคะ ใครอยากจะ เก็บภาพบรรยากาศนะพี่ๆค่ะเตรียมของดีเลยนะคะ เดี๋ยวผู้ว่าท่านจะลงไปเยี่ยมชมนะคะ
เมื่อสักครู่นี้ผมเดินไปร้านกระเป๋า handmade นะครับ มีรูปนะฮะ ท่านผู้ว่าด้วยนะครับผมแหมน่าจะได้เตรียมมอบให้กับท่านผู้ว่านะครับ
บอกเลยนะคะว่างานนี้เนี่ย การประสบความสำเร็จเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีแล้วก็เป็นกำลังใจให้แก่ผู้ผลิตและก็ผู้ประกอบการที่สอง
ครับ ใช่แล้วล่ะนะน้องใหม่นะโอ้โหต้องบอกว่าอย่างที่ท่านผู้ว่าได้บอกเมื่อสักครู่นี้เราได้ฟังนั้นเด็กรุ่นใหม่นะฮะการไปสมัครงานเนี่ยน่าจะน้อยละ
เราก็ไม่ไหวแล้วนะไม่ต้องไม่ไหวหรอก
ใช่ เราต้องมีอาชีพนะเราต้องมีรายได้นะไม่ละหน่อยนะเราต้องมีเรียกว่ามีทักษะนะครับผม
ใช่ แต่หมายบอกเลยว่าความโชคดีอย่างหนึ่งนะคะนอกจากเราจะมี product ที่ดีอยู่แล้วสถานที่ขาย ประชาสัมพันธ์ไม่ใช่เรื่องง่ายซึ่งตอนนี้ทางกทมก็พร้อมที่จะจัดงาน
ครับ ยอดเยี่ยมมากจริงๆนะการสนับสนุนกระตุ้นเศรษฐกิจต่างๆด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวขออนุญาตประชาสัมพันธ์เลยแล้วกันนะครับตั้งแต่วันนี้นะครับผมตั้งแต่เช้าเราเปิดงานเรียบร้อยแล้วนะครับพิธีเปิดเสร็จเรียบร้อยแล้วด้วยนะครับเราจะมีงานจนถึงวันอาทิตย์ที่
ใช่แล้ว ค่ะ ค่ะ
12 พฤษภาคมนะครับผมนะที่อีเวนต์ฮอลล์ชั้น
ค่ะ
B2 ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์นะครับตั้งแต่ 10 โมงครึ่งนะไปจนถึง 2 ทุ่มครึ่งเลยล่ะนะครับผมภายในงานก็มีโปรโมชั่นมากมายนะฮะเรียกว่าเป็นสินค้าของดีผลิตภัณฑ์ดีนะ 50 เขตนะฮะที่มาร่วมกันนะฮะเรียกว่าเป็นผลิตภัณฑ์ Bangkok Brand จากผู้ประกอบการนะฮะทั้ง 50 เขตกรุงเทพมหานครเลยกว่า 150 ร้านค้าในนี้นะ
ใช่แล้วค่ะและงานนี้นะคะก็